สวัสดีครับ มาพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Toyota vios นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันเก้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบคันก่อนนะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัว E นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า นี่นะครับ รอบคัน รถได้เดิมนะครับ รถสวยมาก รถคันนี้สวยมาก นี่นะครับอ่ะทะเบียนก็สวยด้วย หนึ่งหกเก้าเก้า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ารถได้เดิมนะครับ รถได้เดิม รถสวยนะ รถสวยมาก รถคันนี้สวยมาก อ่า คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆ เอารถศูนย์บาทได้เลย เงินสดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์ก็บวกไปอีก หนึ่งหมื่น บาท อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูไปดูข้างในนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูภายในนะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยในการออกรถครับ โอเค อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้กระจกกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าเป็นตัว E นะครับ อ่ะ ข้างในจะเป็นเบาะแดง หุ้มเบาะหุ้มเบาะมาใหม่แหละ นี่นะครับ รถค่อนข้างรถสวยเลยแหละ สวยภาษีหกหกนะครับ เล่มบุคคลนะครับ ผมผมให้ดูดูหน่อยกันก็ได้ อันนี้นะตะเข็บเม็ดอาร์คเลยครบ ไม่มีพลิกมีคว่ำมานะครับ รับประกัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีคว่ำมาให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รถสวยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ภายในสวยมาก นี่นะ อันนี้เป็น Vios เครื่องพันห้านะครับ ปีสองพันเก้าตัว E ตัว E นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเริ่ม เริ่มจากตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ เริ่มจากข้างหน้า ยางจะได้เป็นขอบสิบห้านะครับ มิชลิน นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่เลย นี่เลย สวยๆเลยนะครับ รถคันนี้สวยมาก รถคันนี้สวยมาก นี่เลย นี่เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยครับ งวด สี่พัน กว่าบาทครับ ไม่แพงเลย งวดไม่แพงเลย อันนี้ สี่พัน กว่า กรณีเงินสดก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไงก็สนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม ผมเป้ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ